เคยสงสัยกันไหมฮะว่าทำไมเรื่องราวสงครามโบราณอย่างสามก๊กเนี่ยผ่านมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปี ถึงยังเป็นที่พูดถึงกันอยู่เลย แล้วก็ยังสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องรบกันนะฮะ แต่ข้างในเนี่ยมันเต็มไปด้วยกลยุทธ์และภูมิปัญญาที่ยังใช้ได้อยู่เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าจริง ๆ แล้วแก่นแท้ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตำนานสามก๊กคืออะไรกันแน่ ใต้หล้าอันกว้างใหญ่ เมื่อแตกแยกกันนานก็ต้องรวมกัน เมื่อรวมกันนานก็ต้องแตกแยก โอ้โห แค่ประโยคเปิดเรื่องก็สุดจะคลาสสิกแล้วใช่ไหมฮะ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี มันเหมือนการปูพรมแดงเข้าสู่เรื่องราวความขัดแย้ง และโชคชะตาที่ยิ่งใหญ่ แล้วมันก็สะท้อนความจริงอย่างหนึ่งเลยนะฮะว่าอำนาจเนี่ยมันมีขึ้นมีลงเป็นวัฏจักรแบบนี้แหละ แต่จะเชื่อกันไหมฮะว่าประโยคเปิดที่ทรงพลังขนาดนี้ไม่ได้มาจากคนเขียนดั้งเดิมนะฮะ คือมีข้อมูลจาก The China Project เขาบอกว่าประโยคนี้เพิ่งจะมาถูกเติมเข้าไปทีหลังตั้งหลายร้อยปีเลยนะฮะ โดยบรรณาธิการ โอ้โห แค่นี้ก็เหมือนกับความเข้าใจที่เรามีต่อวรรณกรรมเรื่องนี้ มันสั่นคลอนตั้งแต่หน้าแรกเลย อ้าว แล้วทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วความจริงแท้ๆที่มันซ่อนอยู่ใต้เรื่องเล่า ใต้ตำนานสามก๊กเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ วันนี้แหละฮะ เราจะมาค่อยๆสำรวจ ค่อยๆ แยกความจริงออกจากเรื่องเล่าขานไปพร้อม ๆ กัน โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย การแยกแยะระหว่างตำนานกับความจริงในสามก๊ก
คือต้องเข้าใจอย่างนี้นะฮะว่ากับเรื่องราวที่มันเก่าขนาดนี้เนี่ยบางทีความหมายหรือสิ่งที่เรื่องอยากจะบอกมันสำคัญกว่าความถูกต้องเป๊ะๆทางประวัติศาสตร์ซะอีก เพราะฉะนั้นพลังของสามก๊กจริงๆเนี่ยมันเลยอยู่ที่บทเรียนที่แฝงอยู่ที่เขาอยากจะสื่อสารกับเราเนี่ยแหละครับ
พอเรา get ไอเดียเรื่องตำนานกับความจริงแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงมันสมองของสงครามครั้งนี้กันดีกว่า เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของกองทัพมารบกันนะฮะ แต่มันคือการปะทะกันของกึ๋นของผู้นำแต่ละคน ที่มีวิธีคิดในการสร้างอำนาจที่แบบโอ้โห คนละขั้วกันเลย มันเหมือนเราเห็นพิมพ์เขียวสร้างชาติสองแบบเลยฮะ ฝั่งโจโฉเนี่ยเขาเป็นสายปฏิบัติ มองปัญหาตรงหน้าต้องรีบแก้ก่อนเลยอย่างเรื่องปากท้อง เขาออกนโยบายถุนเถียนมาแก้ปัญหาวิกฤตอาหาร สร้างฐานให้แน่นก่อนเลย ในขณะที่ขงเบ้ง หรือจูกัดเหลียง คนนี้เป็นสายวางวิสัยทัศน์ มองเกมยาวๆ วางแผนหลงจงเพื่อแบ่งแผ่นดินจีนออกเป็น 3 ส่วน สร้างสมดุลอำนาจขึ้นมาสู้กัน แล้วนโยบายถุนเทียนที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร พูดง่ายๆก็คือเป็นโครงการเกษตรของรัฐเลยฮะ เอาทหารกับชาวบ้านที่ไม่มีที่ดิน ไปบุกเบิกทำนาในที่ดินที่มันรุกร้างอยู่ ผลที่ได้คือ win-win เลย ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเรื่องอาหารการกินได้นะฮะ แต่มันกลายเป็นระบบส่งเสบียงที่แข็งแกร่งมากๆ ให้กับกองทัพของโจโฉด้วย แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงน่ะเหรอฮะ ต้องบอกว่าน่าทึ่งมาก แค่ปีแรกปีเดียว รู้ไหมครับว่าผลิตธัญพืชได้เท่าไหร่ มากกว่า 1 ล้านหน่วย คือมันเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆ แล้วมันก็โชว์ให้เห็นเลยว่า นโยบายนี้มัน work แถมเห็นผลทันตาเลยด้วย เอาละทีนี้เรามาสลับฝั่งมาดูทางขงเบ้งกันบ้าง คือเราสามารถถอดวิธีคิดของเขาออกมาเป็น framework 4 step ง่ายๆ ได้เลยนะฮะ ที่บอกเลยว่าทุกวันนี้ก็ยังเอาไปใช้ได้อยู่ 1 เลย คิดให้รอบมองภาพรวมยาวๆ 2. ตั้งเป้าหมายที่มันเป็นไปได้จริง อย่างการแบ่งจีนเป็นสามก๊กเนี่ย 3. วางแผนเลยว่าจะยึดฐานที่มั่นตรงไหนก่อน และ 4. สำคัญมาก พอได้เมืองมาแล้ว ต้องสร้างความยั่งยืน ต้องปกครองให้คนรัก ให้ได้ใจประชาชน โอเคครับ ทีนี้เราจะไปถอดรหัสเครือข่ายอำนาจที่มันซับซ้อนกันดูบ้าง มาดูกันว่าใครเป็นใคร ใครคุมอะไร ใครคือผู้เล่นหลักที่กำหนดเกมในยุคนี้ ถ้าเรากางแผนที่ดูภาพรวมในยุคนั้นนะฮะ มันจะเห็นเป็น 3 ขั้วอำนาจใหญ่ ๆ เลย เริ่มที่วุยก๊กของโจโฉ คุมโซนเหนือที่ดินอุดมสมบูรณ์สุดๆ ต่อมาคือจ๊กก๊กของเล่าปี่ อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ ภูมิประเทศเป็นเหมือนป้อมปราการธรรมชาติ และสุดท้ายง่อก๊กของซุนกวน คุมฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ มีแม่น้ำเป็นกำแพงเมืองชั้นดีเลย มาเจาะโปรไฟล์ของเล่าปี่กันหน่อย จุดแข็งของเล่าปี่เลยนะฮะ คือเขามีเชื้อเจ้าเป็นสายเลือดของราชวงศ์ฮั่น มันเลยทำให้เขามีความชอบธรรมในการชิงบัลลังก์แต่สิ่งที่ทำให้เขาพิเศษจริง ๆ คือความเป็นคนมีเมตตา แล้วก็มีพรสวรรค์ในการดึงดูดคนเก่งๆ ให้มาอยู่ด้วย ขณะที่ว่าความสัมพันธ์ของเขากับขงเบ้งเนี่ยถูกยกให้เป็นคู่หูนายบ่าวในอุดมคติเลยนะฮะ แล้วมันก็มีวาทะเด็ดอันหนึ่งเรื่องการเป็นผู้นำจากยุคนี้นะฮะ ที่ผมว่ามันคลาสสิกและจริงเสมอเลย เมื่อใช้คนแล้วต้องไม่ระแวง เมื่อระแวงแล้วต้องไม่ใช้คน โหคมว่า เป็นหลักการบริหารคนที่แบบใช้ได้ตลอดกาลจริง ๆ แต่ช้าก่อนฮะ เรื่องนี้มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว คือคำคมเท่ๆ อันเนี้ย คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าเป็นของโจโฉใช่ไหมฮะ แต่ข้อมูลจากใน Reddit เขาไปขุดมาเจอว่า เฮ้ย คนที่พูดประโยคนี้จริง ๆ คือซุนเซ็กต่างหาก นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเลยนะฮะ ที่ชี้ให้เห็นว่าพอเวลาผ่านไปนานๆ เรื่องเล่าหรือแม้แต่ที่มาของคำพูดมันก็เปลี่ยนไปได้เหมือนกัน เอาละครับ จากเรื่องคนเราจะไปดูเรื่องที่มันเหนือกว่านั้นอีก เรื่องของขุนพลที่กลายเป็นเทพเจ้า ใช่แล้วฮะ เราจะพูดถึงกวนอู เรื่องของกวนอูนี่น่าสนใจมาก เพราะมันเป็นเคสตัวอย่างชั้นดีเลย ที่ทำให้เราเห็นว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันถูกคนรุ่นหลังปั้นแต่งขึ้นมาใหม่ได้ยังไง คือต้องบอกก่อนว่าการที่กวนอูได้อัปเกรดไปเป็นเทพเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าตอนรบท่านเก่งเหมือนซูเปอร์แมนอะไรแบบนั้นนะฮะแต่มันเป็นกระบวนการที่ค่อยๆถูกสร้าง ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา ใช้เวลาเป็นร้อยๆปีเลย คือชีวิตจริงของท่านก็น่าทึ่งนะ แต่ยังไม่ใช่เทพ แล้วเส้นทางกว่าจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยมันยาวนานแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย อ่ะ ลองมาไล่ไทม์ไลน์วิวัฒนาการของกวนอูกันดูฮะ จะเห็นภาพชัดเลย ปี 220 ท่านเสียชีวิตก็ยังเป็นแค่วีรบุรุษคนธรรมดา พอมาถึงยุค 6 ราชวงศ์ status เริ่มเปลี่ยน คนเริ่มบูชาท่านแต่ในฐานะวิญญาณที่น่ากลัวนะ ต้องคอยเซ่นไหว้ให้อยู่สงบสงบๆข้ามมาถึงราชวงศ์หมิง นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย รัฐบาลประกาศอัปเกรดท่านขึ้นเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามอย่างเป็นทางการ จนมาถึงทุกวันนี้ ท่านกลายเป็นสัญลักษณ์สากลของความซื่อสัตย์ความยุติธรรม แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้สถานะเทพของท่านมันบูมขึ้นมา คือข้อมูลจากกระทู้ Ask Historians เขาชี้เป้าไปที่ความเชื่อหนึ่งฮะ นั่นคือความเชื่อที่ว่า ท่านสามารถดลบันดาลชัยชนะให้ได้ แม้ว่าจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม พูดง่ายๆก็คือที่คนแห่ไปบูชากวนอูเนี่ยเพราะเชื่อว่าท่านขอแล้วได้ ให้ผลลัพธ์ได้จริง ไม่ใช่แค่เพราะท่านเป็นคนดีมีคุณธรรมอย่างเดียว เอาละครับมาถึงช่วงท้ายกันแล้ว เราจะมาขมวดปมทุกอย่างเข้าด้วยกัน และตอบคำถามสำคัญที่ว่าทำไมเรื่องเก่าแก่ขนาดนี้ ถึงยังมีพลัง ยังมีอิทธิพลกับเรามาจนถึงทุกวันนี้ได้ ผ่านมา 1,800 ปีแล้วนะฮะทำไมสามก๊กมันยังโดนใจเราอยู่ มันมีอะไรพิเศษซ่อนอยู่กันแน่นะ ถ้าให้สรุปเหตุผลหลักๆนะฮะ ก็น่าจะมีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลย มันคือคัมภีร์ชั้นยอดที่สอนเราได้ทุกเรื่อง ตั้งแต่กลยุทธ์ภาวะผู้นำไปจนถึงจิตวิทยาคน ข้อ 2 มันคือบทเรียนเรื่องการสร้างตำนาน ที่ให้เราเห็นเลยว่าประวัติศาสตร์มันถูกเล่าใหม่ ถูกปั้นแต่งเพื่อสร้างแรงบันดาลใจได้ยังไง และข้อสุดท้ายมันเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนธรรมชาติของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความทะเยอทะยาน ความภักดี หรือการหักหลัง เรื่องพวกนี้มันสากลมาก ไม่ว่ายุคไหนๆก็เจอ แล้วมันมีประโยคหนึ่งใน Reddit ที่ผมว่าน่าคิดมากๆเลยฮะ เขาบอกว่ามนุษย์เป็นผู้วางแผน แต่สวรรค์เป็นผู้หัวเราะ ฟังแล้วมันคล้ายๆกับสุภาษิตของชาวยิวเลยนะ แล้วมันก็ตรงกับชีวิตของขงเบ้งเป๊ะๆเลย ที่ถึงจะวางแผนเก่งแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องเจอเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เจอโชคชะตาที่คาดไม่ถึงอยู่ดี เป็นคำพูดที่เตือนสติเราได้ดีจริง และสุดท้ายข้อความนี้เหมือนเป็นบทสรุปของทั้งหมดเลยฮะที่ว่าดูเหมือนว่าในฐานะมนุษย์ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในโลก เราต่างก็ต้องเจอกับสถานการณ์คล้ายๆกัน มันเลยทำให้มหากาพย์เรื่องนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของคนจีนในอดีตอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเรื่องราวสากลที่พูดถึงประสบการณ์ร่วมกันของพวกเราของมวลมนุษยชาตินี้เองครับ